สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางข้ามโขงนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่บุญมีค่ะพี่น้องค่ะเอาพี่น้องมื้อนี้นะคะแนวทางของปู่บุญมีเล่าไหบ่หลายคู่ที่พี่น้องสามตัวคู่หนึ่ง สองตัวคู่หนึ่งเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะแนวทางนะคะเช้านี้นะคะของปู่บุญมีค่ะข้ามโขงสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะอ่านค่ะ
อ๋อเจริญพรเจริญพร นี่ก็เที่ยวข้ามโขงจัก
ข้ามโขงนะคะปู่มื้อนี้
หน่อยก็ ข้ามโขงจักหน่อยงวดที่แล้ว อันออกคลิปก็บ่บ่ถือใจ
ค่ะ
เพราะมื้อวันพุธมื้อวันพุธนี่เข้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
วันพุธ นั่นล่ะคันคนบ่ได้ยินนำมันเข้ารถเลข
<laughs> บัดอยู่คนเดียวนี่เขาดีดีวัดดีค่ะปู่
เออ มันอยู่ผู้เดียวถือเบิดปีอะรถ
<laughs>
คันหมู่ได้ยินนำเนี่ยจักเป็นจั่งใด
โอ้ยเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
มื้อ มื้ออื่นนี่บ่วันจันทร์วันที่ยี่สิบห้านี่บ่
ยี่สิบหกค่ะแล้วค่ะมื้ออื่นค่ะ
วันที่ยี่สิบหก เออวันที่ยี่วันที่ยี่สิบหกเนาะมัน
ค่ะ
ลาว
ค่ะ
ไปเที่ยวลาวเบิ่งจักหน่อยก่อน
ค่ะ
มันข้ามโขงมันสิมีลุ้นบ่ แต่ผู้เฮ็ดไว้มันก็ ลุ้นได้อยู่ มื้อวันพุธ
ค่ะ
คันมื้อวัน มื้อวันจันทร์นี่มันสิเข้าเป้าบ่คันหมู่ได้ยินนำหลายมันสิเป็นจั่งใด
ค่ะ <laughs> ค่ะ
หมู่ได้ยินนำหลายนี่ มีปัญหาโลดเด้
<laughs>
เออ เอา หก เจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดค่ะ
อืม มีคู่เดียวเท่านี้ล่ะ
โอ้
สามตัวโดดๆเลย
ค่ะ ของสิแล้วมันจังค่อยสิคักปู่คะ
เออ เออ แล้วก็สองตัวเนี่ยเอานำเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
อืม มีมีสองคู่
ค่ะ
มีสองตัวกับสามตัว
ค่ะ
ส่วนสองตัวน่ะก็เก้าศูนย์
ค่ะ
ส่วนสามตัวก็หก เจ็ดแปด
ค่ะ
อืม
บ่ประกัน บ่กันไว้จักหน่อยบ่หนึ่งกับเจ็ดนี่ตัวเดียวกันนี่บ่กันไว้จักคู่จักคีติครับบ่
บ่ต้องกันดอก
<laughs>
หาแต่กันมันหลายมันหลายตัวเอาซ้ำนั่นแหละรวยก็รวยบ่รวยก็ทุกข์ไปเลย
เออ
<laughs>
ค่ะปู่ เออ
ไม่ต้องกัน
ไม่ต้องกัน
เอาแค่นั้นล่ะ
ค่ะปู่ค่ะ
เออ
โอ้ของแท้อีหลีตัวเนี่ย
เอาโดดๆเลย ยิ่ง ใส่ลูกโดดเลย ใส่ลูกว่านมันบ่ถืกดอก มันหลายตัว
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาลูกโดดยิ่ง นัดเดียวมันอยู่กับที่เลย
ค่ะปู่ค่ะ
ส่วนสองตัวก็เก้าศูนย์
ค่ะ
แล้วมันสิมาแนวใดอีกของมัน
ค่ะ
แต่ว่าปู่ก็เฮ็ดได้ก็ ก็วันวันพุธนั่นก็เข้าอยู่
วันพุธหรือวันศุกร์เดี๋ยวนี้นะปู่มันหนึ่งศูนย์ไม่ออกวันศุกร์เด้นี่
เออวันศุกร์ติ
แม่นค่ะปู่มันแบบแปดสี่ศูนย์หนึ่ง
โอ้ยบ่ได้เขียน บ่ได้บ่ได้เขียนวันไว้เนาะ
แปดสี่ศูนย์หนึ่งค่ะมันออกมือวันศุกร์วันที่ยี่สิบสามเนี่ยค่ะปู่
วันที่วันที่ วันที่ยี่สิบสามเออแม่นวันที่ยี่สิบสาม
ค่ะมันออกวันที่ยี่สิบสาม
เขียนไว้อยู่ในวันที่ยี่สิบสาม
ค่ะ
ได้ได้ ได้ศูนย์หนึ่งสอง อันผู้ใดตัดเหรียญมันก็ได้อยู่อันได้ออกคลิปก็ ว่าว่ามันสิรวยอยู่แล้ว
โอ้กับดังเปรี้ยงป้างเลยล่ะค่ะปู่
เออ บ่ได้กลับยากซ้ำ
ค่ะ
ส่วน มื้อวันจันทร์นี่ก็ มื้ออื่นนี่เนาะ
ค่ะปู่
วันมื้ออื่น เอาหกเจ็ดแปด ยิ่งสามตัวโดดๆรถผู้ใดติดตัดเล่นก็ตัดเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ตัด ตัดเล่นก็ตัดตัดหกเจ็ด เจ็ดแปด จังซั่น
ค่ะ
เออ นี่แปดหกไปจังซั่น
ค่ะ
แต่ว่าปู่บ่ตัดให้ดอก มันสิถือ ก็ถือรถสามตัวสองตัว
ค่ะ
วันสองตัวก็เก้าศูนย์
ค่ะ
เก้าศูนย์นี่ก็ มีปัญหาอยู่
บ่ปิ้นหน้าปิ้นหลังอีกติปู่นี่ไงเก้าศูนย์นี่ก็บ่ปิ้นหน้าปิ้นหลังอีกตินี่ค่ะนี่ปู่นี่
บ่ต้องปีนหัวมันแล้ว
<laughs>
มันได้มาจังซี่ก็เอาจังซี่แล้ว
ค่ะบ่ปิ้นบ่หยังมันน่ะติ
ผู้ใดสิ เออ ผู้ใดสิเล่นกังฟูก็เล่นจั่นตัว
<laughs> ค่ะปู่
หรือสิเอาหัวลงสิเอา ขาขึ้นฟ้าหรือสิเอาหัวลงดินก็แล้วแต่
ค่ะ
อืม มันเพิ่นกลับเอาก็ได้
ค่ะ
ส่วนเฮาเฮ็ดนี่ก็ เอาตรงๆเลยล่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ
พู้นแหล้ว
นั่นแหล้ว
ไม่ต้องกลับ
อืม ย้ำไม่ต้องกลับ
<laughs> ค่ะปู่
เออคันบ่ย้ำให้เนี่ยมันสิกลับ มันก็สิเบิดหลาย
ค่ะ ค่ะ
เบิดหลายตัว ส่วนข้ามโขงมื้อนี้ก็มีมีเลขสามโตหนึ่งคู่สองโตหนึ่งคู่
ค่ะ
อ่าแล้วแต่พิจารณาเบิ่งเด้อ
ค่ะปู่
เออพิจารณาเบิ่งคันมักก็ก็จั่งไปซื้อคันบ่มักก็เบิ่งไปเรื่อยๆอืมเบิ่งไป
ค่ะ
มันสิเข้าบ่คันมันเข้าอย่าฮ้องนำก้นมันเด้อนี่คันบ่เข้าก็แล้วไป
ค่ะ
ส่วนมากก็หมู่ได้ยินนำหลายนี่มันสิเป็นจั่งใดซั้นล่ะผู้บ่มั่นใจ
<laughs> ค่ะปู่โอ
อืม้ผู้บ่มั่นใจนอนญ้อนคนได้ยินนำหลายนี่แหละอืม
เอ้ยมันเนาะเอ้ย
อืม
อืมแต่คนไหนยี่น้ำลายมันแปรโลดติค่ะปู่
เออ มันแปรโลดตั่ว
ค่ะ
อืม
ใครใครแต่อาเอาผู้เดียวว่าติค่ะปู่
มัน อันคันเอาคันหมู่บ่ได้ยินนำเพิ่นว่าคุยซั่นเด้เฮ้ย
<laughs>
อันบ่เลขออกแล้วจั่งมาถูกโลดอืม
ค่ะ
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ถูกอีหลี
ค่ะ
อืมถูกอีหลีปู่บ่ตั๋วดอกแต่ว่าคันหมู่ได้ยินนำหลายเนี่ยมันสิเป็นจั่งใดซั้นดอก
<laughs>
อันบุญพาวาสนานำมันก็ถูกเท่าล่ะ
ค่ะปู่คะ
เออเพราะว่าเราก็เฮ็ดเอา
ค่ะ
เฮ็ดเอาทำเอามันบ่ได้รู้จักว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
ค่ะ
มันเฮ็ดไปตามล็อกตามอันนี้มันมันได้มาส่ำจั่งซี้ก็ปล่อยไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปข้ามโขงนี่ก็ผู้ใดที่ไปเที่ยวมื้ออื่นก็ไปเด้อมื้อแลงมื้อแลงสองทุ่ม
ค่ะ
ครึ่งสองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับมื้อแลง
<laughs> ค่ะปู่คะ
ไปอยู่ลาวเลยโลดแต่งของไปนำ
เอ้าก็สิบ่ให้มาไทยเลยติเนาะ
บ่
ค่ะ
มาไทยบ่ได้มันสิมันสิหงำกัน
ค่ะ โอ้ มันสิงำกัน ค่ะปู่
เออคันมาไทยนี่มันก็สิโอ๊ยมันออกลาวแล้วมันก็สิออกไทยอีกอยู่บ่เพิ่นว่า
ค่ะ
บ่ต้องเอามา
ค่ะ
ให้มันอยู่พุ่นล่ะ
ค่ะ
ไทยเราก็เอาตัวใหม่
ค่ะปู่
เออสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ค่ะปู่คะ
อืมอันนี้คลิปข้ามโขงข้ามโขงให้ร่ำร่ำรวยรวยโชคโชคมั่นหมานอยู่ดีมีแรงสำบายดีเบิดไปเลยเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางทางคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ค่ะหกเจ็ดแปดนะคะหกเจ็ดแปดแล้วก็เก้าศูนย์ค่ะพี่น้องคะหกเจ็ดแปดกับเก้าศูนย์เด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมค่ะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงแรกนี้นะคะแนวทางจากปู่บุญมีค่ะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีค่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องแนวทางจากปู่บุญมีค่ะแนวทางทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ